สวัสดีครับ ก็ไม่ได้เจอเฮียกันนานนะ แล้วก็ เนื่องจากเอ่อตอนนี้ เอาซะหน่อยเพราะมันในช่วงของสถานการณ์ที่ เอ่อ เป็นประเด็นของสังคมนะฮะ แล้วก็ มันมีข่าวหลาย ๆ อย่างที่พี่น้องประชาชนติดตามและทำให้สับสน เดี๋ยวเฮียจะมาทำเป็นคอนเทนต์นี้เพิ่มเติมแล้วกัน เป็นกรณีพิเศษเขาเรียกว่า เฮียเบิร์นประเมินสถานการณ์นะฮะ ก็จากหลาย ๆ คนที่เคยได้ดูเฮียประเมินสถานการณ์เรื่องโควิดตั้งแต่รอบ ครั้งแรกเลย และรอบที่หนึ่ง ก็ให้กรอบให้นโยบายที่เหมาะที่ควรที่รัฐควรจะทำ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนไทยครั้งแรกใช่ไหมมันไม่มีใครเคยเรียนรู้เรื่องนี้มาก่อน เคยพูดเรื่องคู่มือคู่มือนะฮะแล้วก็เรื่องของการ ให้กระชับพื้นที่เขาเรียกว่า ทำงานเชิงรุกไม่ใช่เชิงรับนะฮะไม่ใช่มาแค่มาประชาสัมพันธ์มาบอกเฉยๆว่าวันนี้ติดโควิดเพิ่มเท่าไหร่กี่คนกี่คน เชิงรุกล้อมกรอบอะไรเงี้ยก็มีกระแสที่เข้าไปถึงเขาบ้าง แล้วก็มีบางพื้นที่บางหน่วยงานได้ทำงานเชิงรุกก็ขอบคุณมากเช่นจังหวัดภูเก็ตนะฮะ ก็ตอนนี้มาพูดเรื่องวัคซีน ตอนนี้หลายๆคนเห็นว่า มีประเด็นว่าโอ้โห วัคซีนเราตกลงเราต้องลงทะเบียนผ่านอะไรแน่นะฮะหมอพร้อมบอกจะยกเลิก เอ่อเยอะไปเยอะแยะไปหมดล่าสุดมีให้ลงทะเบียนผ่าน เอ่อระบบเราชนะก็มีนะแล้วก็มี ทุกช่องทางเยอะไปหมดนะรวมๆแล้วหกเจ็ดช่องทาง ล่าสุดเอ่อมีเครือข่ายโทรศัพท์ อีกหกเครือข่าย งง <laughs> งงไปหมดนะฮะและล่าสุดมีเอ่อเอ่อจุฬาจุฬาภรณราชวิทยาลัย นะผมสรุปให้อย่างนี้ ไม่ต้องงงนะฮะก็คือตอนเนี้ย เอ่อไม่ว่าจะลงทะเบียนทางไหนท้ายที่สุดแล้วมันจะซ้ำรายชื่อมันจะซ้ำสมมติว่าเราลงเราลงรายเราลงทะเบียนผ่าน เราชนะไปแล้วเราไปลงผ่าน เครือข่ายมือถือเขาถามว่ามันชื่อมันจะซ้ำซ้อนไหมซ้ำฮะ แต่มันจะไปยกเลิกการซ้ำเมื่อไหร่เพื่อคุณไปฉีดเข็มแรกปุ๊บมันจะถูกลงทะเบียนเข้าไปอยู่ในหมอพร้อมเพราะฉะนั้นจะมีการติดตามว่า เอ่อพอฉีดวัคซีนไปแล้วผลข้างเคียงเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องนี้ต่อ อันนี้เรื่องนี้สำคัญมากแล้วก็ เอ่อท้ายที่สุดแล้วเอาเป็นว่าพอคุณได้ฉีดปุ๊บไม่ว่าจะลงทะเบียนที่ไหนก็ตามลงแม่งไปอยากลงลงไปแสดงความผลแสดงความประสงค์ว่าอยากจะลงนะฮะแล้วก็พอลงเสร็จปุ๊บฉีดปุ๊บ พอฉีดเมื่อไหร่ปุ๊บคุณจะมีการ register เข้าไปในระบบหมอพร้อมทันทีคุณรายชื่อคุณจะอยู่ในนั้นแล้วก็จะมีการ ท้ายที่สุดแล้วจะถูกตามประเมินสถานการณ์หลังการฉีดจาก แอปพลิเคชันหมอพร้อมอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องงง อยากลงทางไหนลงสะดวกลงทางไหนฉีดได้เร็วลงเพราะสุดท้ายแล้วคุณก็ได้เข้าระบบอยู่ดีแล้วก็ผมฟังสรุปอย่างนี้เรื่องวัคซีนมีคนบอกว่าเลือกได้ไหมอยากได้ซิโนแวคเอ้ยไม่อยากได้ซิโนแวคอยากได้แอสตราหรืออะไรเงี้ย เขา อันนี้ผมก็เข้าใจแล้วก็ มันมีการตายเกิดขึ้นนะเนาะแล้วมันก็เกิดความไม่สบายใจ ก็เข้าใจกันแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกแหละถ้าเกิดเราเราเลือกวัคซีนเนี่ยมันจะวุ่นวายมากในระบบ ซึ่งแอสตราเซเนกาเนี่ยพูดเลยว่ามันไม่ได้เข้ามาง่ายๆนะฮะ คือตอนนี้อาจจะเป็นซีโนแวคแล้วผมฟังดูแล้วก็ยังจะซีโนแวคร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะฮะก็ไปเสี่ยงกันแต่เสี่ยงแล้วรอดก็ดีไป แต่ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องนี้เรื่องความเสี่ยงแล้วกันนะเอาสรุปตรงนี้ก่อนข้อแรกคือเรื่องของการลงทะเบียนนะฮะก็คือลงอะไรก็ได้ลงไปท้ายสุดแล้วจะมีการตรวจสอบโดยหมอพร้อมอยู่ดีนะฮะ ไม่ต้องหวั่นไหวใครอยากลงลงไปดีแล้วนะครับ ทีนี้เรามาพูดเรื่องของผลกระทบ เอ่อที่มันเกิดขึ้นก็คือ วันนี้ผมขอพูดสามสามประเด็นแล้วกันนะฮะเมื่อกี้เรื่องประเด็นแรกคือเรื่องของการลงทะเบียนในเรื่องของเอ่อ ผลข้างเคียงความอันตรายของวัคซีนนะ ก็ อันเนี้ยด้วยความ เอ่อ เขาเรียกอะไรหวังดีแล้วนะก็คือ พูดด้วยความเคารพ ก็คือไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ เรื่องของคนที่ฉีดไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือล่าสุดที่เป็น ยูทูบเบอร์ที่ไลฟ์สดแล้วก็เสียชีวิตขณะที่กำลังไลฟ์สดนะด้วยความเคารพนะอันนี้คือพูดเป็นเคส เป็น case study นั่นก็คือ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะผู้ที่เสียชีวิตจาก วัคซีนที่แรกๆเลยที่ที่เขาเคยประกาศว่าฉีดวัคซีนแล้วตายเนี่ยที่เขากล้าประกาศเนี่ยก็คือมีอาการ เอ่อ มือชาเท้าชาใช่ไหมฮะหรือว่าอัมพาตครึ่งซีกแล้วก็ท้ายสุดแล้วก็คือ เอ่อหัวใจวายเลือดไม่เลี้ยงสมองมันก็มาจากหัวใจหลอดเลือดหัวใจตีบหลอดเลือดสมองตีบอะไรพวกนี้ก็เสียชีวิตกระทันหันกล้ามเนื้อหัวใจตาย พูดเรื่องนี้ละเอียด นะฮะแต่ก็ต้องพูด นะครับก็คือ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็ เสียชีวิตแต่ทีเนี้ยอย่างไรก็ตามนะก็คือ หลังๆมาเนี่ย เวลามีเคสที่เสียชีวิตถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยจะเคยไปฉีดวัคซีนมา มักจะมีการแถลงการว่า เอ่อ ไม่เกี่ยวกับฉีดวัคซีนเป็นโรคหัวใจมาก่อน เนี่ย คือถ้าอย่างนั้น คือ remark ให้มันชัดเจนไปเลยคนที่มีความเสี่ยงจะมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบ หลอดเลือดสมองตีบอย่าเพิ่งฉีดอันตราย ที่มีปัญหาโรคหัวใจอย่าเพิ่งฉีดอันตราย อันนี้อาจจะ remark ไว้ก่อนอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะเพราะว่าส่วนตัวผมรู้จักคนที่เสียชีวิตเรื่องโรคหัวใจ เมื่อไม่นานมานี้เยอะเลยและอาการเข้าข่ายการฉีดวัคซีนมากผม ไม่อาจก้าวล่วงเพราะว่ามันจะมีผลต่อจิตวิทยารวมที่เขาจะทำให้คนไม่กล้าฉีดนะครับเพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันคนขอขอเรื่องของผลข้างเคียงแล้วกันให้ระวังกันเองว่า เอ่อ คนที่มีโรคหัวใจหลอดเลือดหัวใจตีบมีความเสี่ยงนะหรือหลอดเลือดสมองตีบอย่าเพิ่งฉีดอันนี้อันตรายนะครับให้ remark ตัวนี้ไปก่อนว่า เป็นข้อเอ่อข้อควรระวังสำหรับผลข้างเคียง ที่น่ากลัวนะครับส่วนเรื่องที่สาม การรณรงค์เรื่องการเรื่องของการไปฉีดวัคซีนตอนนี้ผมพูดตรงเลยผมผมฟังข่าวผมกลัวเออ แต่ทีเนี้ย เป้าหมายคืออะไรเป้าหมายของประเทศเราคือต้องการให้คนฉีดวัคซีนให้ได้หมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร เพราะอะไรเพราะต้องการภูมิคุ้มกันรวมให้มันเร็วที่สุดเพื่อที่ว่า เอ่อเข้าใจความหมายไหมก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเนี่ยถ้าเกิดฉีดวัคซีนปุ๊บ โอกาสในการแพร่กระจายของโรคเนี่ยมันก็น้อยลงเพราะฉะนั้นการกำจัดจำกัดขอบเขตของโรคในการแพร่กระจายมันก็น้อยลงจนกระทั่งโรคนี้มันก็เลิกแพร่กระจายจนกระทั่งหายไปจากประเทศมันจะเร็ว เพราะฉะนั้น ยังดีนะฮะที่ที่ที่ยังมีวัคซีนให้ให้ ต่อต้านกับโรคนี้บางโรคเนี่ยที่มันไม่มีเช่น เอช ไอ วี อะไรพวกนี้อันนั้นเรา เราเราไม่มีวัคซีนใช่ไหมก็คือต้องป้องกันกันตลอดไป ตลอดชีวิตแต่ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันมีวัคซีนแล้วเพราะฉะนั้นก็รณรงค์แล้วกันเพราะว่าส่วนตัวผมก็ก็บอกหลายๆคนว่าผมไม่ฉีดนะผมกลัวแต่ทีเนี้ยถ้าในเมื่อมันจะต้องทำเพื่อประเทศชาติแล้วก็ลองรณรงค์ดูนะฮะกลุ่มไหนที่เช่นพวก ผู้มี ร่างกายพร้อมนะฮะแล้วก็ หรืออยากที่เป็นพวกจิตอาสาพวกเอ่อรักษาดินแดนเมื่อก่อนนี้มีการบริจาคเลือดตามศูนย์รดใช่ไหม แล้วก็หน่วยงานที่เป็นทหาร อ่าพูดง่ายๆใครที่ต้องการแบบจะสละหรืออยากจะเสี่ยง อะไรเงี้ยเพื่อองค์รวมก็คืออาสาสมัครนั่นแหละให้ได้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศเพื่อที่ว่าเอ่อองค์รวมประเทศมันปลอดภัยก็ควรจะทำแล้วก็ให้สิทธิ์เขาก่อน นึกออกไหมก็คือหนึ่งพอคุณเช็คร่างกายแล้วคุณไม่มีความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจเรื่องหลอดเลือดหัวใจละ แล้วผมเอาว่าผมไม่อยากเสี่ยงเพื่อเพื่อเพื่อให้ได้ องค์รวมให้ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้มันครบเร็วก็ลองดูตายเป็นตายรอดก็รอดถ้ารอดก็ทำให้คนทั้งประเทศได้อยู่ อะไรเงี้ยก็ลองดูเออมีมีมีผมว่ามีกลุ่มอย่างเงี้ยอาสาสมัครที่ ไอ้โฟก็คนนึงแหละครั้งมันกลัววัคซีนมันก็กลัวแต่ว่าทีเนี้ยถ้ารณรงค์ให้ อ่ะ ทำประโยชน์เพื่อประเทศพร้อมๆกันอะไรเงี้ยก็น่าทำใช่ไหมฮะ เออลองดูนะฮะก็คือเปิดช่องทางพิเศษสำหรับคนที่เป็นกลุ่มอาสา ตรงเนี้ย ไปปุ๊บเอ้าเอาเลยเหมือนบริจาคเลือดอะไปบริจาคเลือดไปบริจาคเลือดนี่คือไป ไปบริจาคร่างกายเพื่อฉีดวัคซีนรอดคือรอดองค์องค์องค์รวม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีภูมิคุ้มกันประเทศจะได้อ่าหมดการแพร่เชื้อเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับโอเคงั้นคอนเทนต์วันนี้นะเรื่องของเฮียเบิร์นประเมินข่าวก็ขอ ประเมินสถานการณ์ที่สำคัญตรงนี้ไว้กับให้พวกเราได้เข้าใจง่ายๆก่อน นะฮะในสามประเด็นนี้คือหนึ่ง ช่องทางในการลงทะเบียนลงไปเลยลงไปหมดลงทั้งหมดลงอะไรก็ได้ให้เร็วที่สุดถึงเวลาคุณไม่ต้องกลัวซ้ำซ้อนได้ฉีดปุ๊บคุณเข้าระบบนะฮะก็คุณจะอยู่ในระบบของหมอพร้อมดีมีการตรวจสอบติดตามเรื่องของผลข้างเคียงของแทรกซ้อนหลังจากฉีดนะฮะสอง เรื่องของผลข้างเคียงผลกระทบให้ remark หน่อยคนที่เป็นโรคอะไรเนี่ยให้ระวังนะฮะเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจตีบนะส่วนตัวมีหลายๆเคสผมคิดว่ามันเกี่ยวกับวัคซีนนั่นแหละแต่เขาไม่พูดเพราะว่า มันจะทำให้คนไม่กล้าฉีดกันนะเพราะฉะนั้นรณรงค์ไปเลยว่าหลอดเลือดหัวใจตีบหลอดเลือดสมองตีบให้ระวังที่มีกลุ่มเสี่ยงนี้นะฮะสามก็คืออุ้ย สามก็คือให้อาสาสมัครนะฮะที่มีความต้องการจะลอง เสียสละตรงนี้เพื่อที่ว่าลองฉีดเพื่อที่ว่าให้องค์รวม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันครบได้เร็วขึ้นนะฮะเพื่อให้ประเทศชาติได้มีวัคซีน ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าแล้วก็ทำให้ลดแพร่ลดการแพร่เชื้อแพร่เชื้อของโรคโควิดได้เร็วนะฮะก็เป็นกลุ่มอาสาสมัครพลีชีพเสี่ยงตายให้เขาติดเขาก่อนเหมือนบริจาคเลือดนะลองดูขอบคุณทุกคนแล้วก็ติดตามในเฮียเบิร์นประเมินสถานการณ์ต่อไปสวัสดีครับเฮียเบิร์นบ๊ายบาย